สวัสดีค่ะ พวกเราวงแสงตังฟินแลนด์นำโดยน้องนาริตะมาแล้วจ้า พี่น้องเบิงแน่สุดลูกข่อยมือนี่ แม่น้องสาวจังมาพ่อข้าวแล้วข้าวแล้วสิลำตัดไปไหนอะ ไปใส่ ไปใส่
แม่ออกจากบ้านสวนหรือยัง
ไปใส่อะ ไปดูสิ
ออกจากบ้านสวนไปแม่
ไปไหนคะ ไปไหนคะ ไปไหนจะไปไหนจะดึงมือพ่อไปไหนอ่ะ
ว่าลามาถึง
พ่อไปแล้วบ๊ายบาย
ป้าเอาเนื้อมาให้กวนแต่ละ
แม่น้องชาวจากมาพ่อข้าวแล้ว
ก็เลือดอะไรมัน
ไปดูแม่สิแม่อยู่ไหนไม้สไอตี ไม่ได้กระตัวไอตี
โตตะโดนแล้วว่า
ตุเล่
ลายที่ออกไปกวน
ตุเล่ ตุเล่ โอ้ ยางออมบ้านพี่น้อง เปิดไฟในแพ้ว เอาเท่านั้นบ่ห้อง ตุตาเฮ้ย ตุเล่ตุเล่อีซินเลย อากาศหนาวช่วงนี้ใส่เสื้อกันหนาว พอแต่เปิดผ้าม่านโอ้ยอยากนั่งอันนี้บ่ลวก โอ้ยเอาส่ง ดารา ซิลัมตัดดอกข่อยซิลัมเกี่ยวเหนียวพัน เอาขึ้นสิให้เอาขึ้นให้สิ
อุ้ยตุกตะตะกุตะตุกติ
โอเคค่ะ
ไป let's go
โอเคค่ะ ดึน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 ป้าเธอผ้าเราเป็นบอฉันหูเลยเป็นยังสิ ป้า โอ้ยป้าเธอผ้ารอตัวนี้ ดึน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  ป้าเธอผ้ารอตัวนี้ไปดูแม่สิไป แม่อยู่ไหนคะ อ๋อ แม่มิสแม่ไอตี ตุตโตตุเลไอตี
เอา เอา
อ่า
ไงอ่ะ
ไอตี
ดึงแต่ดึงถอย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 
พี่น้องอยู่นี่หนาวหนาวเด้เพื่อจะว่าข่อยโอเวอร์ได้อยู่ในบ้านน่ะบ่ได้โอเวอร์เด้มันหนาว ถ้าเอาใส่หอนหมวก
บินบินแล้วก็บิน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 ไปบินไปบินไป เบก
พูดเลย
เอา
ให้ดีๆนะนางบ่ค่อยตรงมาได้ไหม
จับลูกจับจับ
ตะกี้ขานางมันหอดได้เธอเบิ่งทุกมือในขาหอดได้หนึ่งจะหอดได้หนึ่ง เดี๋ยวป้าทำให้หนูจะได้เหยียบนี่ค่ะ เหยียบได้ไหมคะ เหยียบได้ไหมคะ นอนนี้
บินบินบิน
เหลือรถคันหนึ่งนะเยอะอ้วนไม่ได้แกะเลยสีแดง รถที่แม่กุ้งซื้อให้เนี่ยยังไม่ได้แกะรุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ก็ทำไมไม่แกะมาเล่นอ่ะ
นะมื่น
แกไปวันไปเจียวจะขั้น
เอาข้างนี้ก่อนกับกันที่กับมันนี่
เบื่อแล้ว
กัน
เออขั้นนี้มากบัดนี้
หนึ่งสองสี่อ่ะบุ๊บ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 
ตาเอ
จ้ะ
อยากลง
เอาให้แม่ข้างหน้าก่อน
อยากลงเชื่อฉันนี่ ลง จุ๊บแม่หรือยังเฮ้ย
จุ๊บแม่ยัง
จุ๊บแม่ยังคะ
ในคุยกันก่อน นะลิตาจุ๊บแม่กัน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บแม่ก่อน ขั้นเกี่ยว
จุ๊บพ่อหรือยังอ่ะจุ๊บพ่อก่อนพ่อมาเที่ยวไปเที่ยวไหมไปเที่ยวปะ ไปจุ๊บก่อน โอ้บลงกลซ้ำ บอ ไม่มีใครจุ๊บพ่อเลย จุ๊บไหมอ่ะจุ๊บสงสารพ่อหน่อยเร็ว สงสารก่อนเร็ว
จุ๊บแม่ดีกว่า
เห็ดนานนะ
จุ๊บแม่ดีกว่า
นอนนี่ นอนนี่
เออนะยิ้ม
ง่ายมากนะคือผู้ให้ออกลูกผู้ให้ออกผู้ให้ออก บอกข้อความญี่ปุ่นไปเลยบัดนี้
อะไรกัน
อย่ากินข้าวเหนียวหลายอย่ากินข้าวสวยหลายกิน แต่เส้นลวกกินแต่มากินเส้นได้หลายนะลูกนะ
ปักจูปักจู
นี่คือญี่ปุ่น
เอา อย่า ยืนขึ้นอ่ะ
ใครจะไปเที่ยวยกมือขึ้นเร็ว ซีลัมตะ
เอาขึ้นนะ
ขอแต่เปิดประมาณกลาง ออกมาส่องจังมองเห็น ขี้ดังเตรียมดังเอาออกให้หน่อยนะ นั่นน่ะ
พวกผู้ชาวมาฟังเพลงจังเลย
แม่น้องสาวจังมาพ่อข้าวแล้วข้าวแล้วสีลำตัดดอกไผ่สีลำตัดดอกไผ่สีลำเกี่ยว อยากคิดฮอดแม่อยากอุ้มแม่พอดีเพิ่งไปรับมาจากบ้านป้าแจ๋วพี่น้อง เพิ่งไปรับมาจากบ้านป้าแจ๋วก็แบบว่า น้องไปนอนที่นั่นคืนนึงเพราะเมื่อคืนนี้เราทำงานไลฟ์สดกลุ่มปิดใช่ไหมล่ะ ก็เลยช่องขึ้นบอก
เอาไปดึงพวกแม่มาดึงเลย
ไม่อยากใส่บอก
ใส่ไหม
เอาผู้แนวเกาเลยเนาะอาบัดดิ
อ่ะ ดึง
เป็นน้ำสุดบอกเนาะ
เอาออกบ่
มันเป็นเด็ก2 ขวบด้วยในชุดนี้นี่ดี สุดนี่ว่าเด็ก2 ขวบพี่น้อง ไม่ได้แท้ถวบเดียวเท่าท่าลูก ไม่ได้แท้เท่าท่าลูกพี่น้องเอ้ย
ให้ใส่ไหม
ผู้ใดก็ผมเห็นเรื่องที่คือเด็ก เนี่ย อะทำตาหลับตาสบตาปริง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  ปิดตาให้ยังบัดนี้ เฮ้ย ตาสมหวาน
ตาเอ๋ตาเอ๋เอามือปิดปาก
บัว ตาหวานหลับตา ตาหวาน
งงงงงง พี่หาพี่น้ำตาลดีกว่าโอ้พี่น้ำตาลไปเที่ยวไหนปะ มีใส่น้ำตาล
เรื่องโทรมาอีกบ่
ออกไปแล้ว
โอ้
เฮียว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไป
พี่น้ำตาลไปไหนเนี่ยไม่ออกมาเล่นกับหนูเลย
มันอยู่ไหนวะน้องของ
อยู่ศาลา
พี่น้ำตาลไปไหนเนี่ยไม่เล่นกับหนูเลย
ใส่สุดนี่
ปิดไฟแล้วมือตื่น
ไปกันเถอะ ปะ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 ผีหลอกเด้อ
ปิดเปิดรูปมันมืดเปิดเลย
มวย
เปิดเออ
น้ำตาลไปกับพี่เอหน่อยเร็ว
ไปไหน
มอเตอร์ไซค์
อ่ะ
เอาน้อง
ใส่เหลือง
น้อง
ไม่เหรอ หนูแต่รถอันนั้นรถพี่หนูรถอันสีขาว ที่จอดอยู่นี่จอดรถสี
รถเท่ากับมีเท่าไหร่
ไม่เอา
รถข่อยกับมีท่านหนาเบียด
ไม่
เอา
น่ะ
กุญแจอยู่กับตุ๋ย บอสอยู่นี่กุญแจมันมีเฉพาะไงบ่แหกปืนใส่ไงก็รีบ
จะตุ๋ยใส่อยู่ผู้เดียว
เมียนมันมีสองดอกกูดิเดี๋ยวจะบอกเอาไหม เดี๋ยวนี่บอก
ไปกันไปกัน
อุ้มอุ้มแน่
หนักมากเลย
หนูอยากมีคนอุ้มค่ะ
หนักกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
ฟอนเนี่ย เด้อเอา
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มตึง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 
ชมหวาน
ตึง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 
อ่า
ยกปากก็ไม่ใจอัน
ตาชมหวาน
รูปหน้าไม่
คิดว่าหลายโอ้ยคิดว่าพวกนี้จะไปหาผู้ใดเนี่ย โอ้
แม่ไหมคะ
เพิ่งไปรับมาเพิ่งพี่น้อง เฮ้ยอาริกาโตโกไซมัส
นอนมาอิ่มแล้วนี่
ตื่นด่วนอยู่ได้ล่ะเพิ่นว่าบ่ยิ้มจังไหนหนูนอกบักด่วน
ตัดเล็บดีกว่า
ไหนมาดูของเล่นเราสิโอ้ของไม่น่าก็โซเล่ลูเฮ้ย
เออดึงผม
ตุตากะโตตุตานารุตะ นี่เลลู มาซาเร็วมาซาเร็วโอ้มาซาเร็ว ว้าว
ไม่กิน มาหาหลอกเรา
ซาเร็ว เลลูอามิสะเฮ้ย โนนี่ โนนี่อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะ
ขั้นสีขาว
อาจารย์บาติ
มันกินอะไรดี
ขี่ได้
มาน้ำตาล น้ำตาลไปเอา หนาวเรื่องอะไรถึงหนาว
โอ้คือนางจงจัวคืออะไรวะ <laughs> คือนางจงเจาคืออะไรวะ คือนางจงเจาคืออะไรวะ เสียยังอ่ะอย่าตัดย่ามมีเถิดมันแม่เอ้ยมาสิอุบัติเหตุ ตอนหลับค่อยตัดค่ะ
ร้อยตัดเอา
ไม่ได้
ยังติดตีน
เดี๋ยวมันเครียด โน ถ่ายคลิปนะคะ
รู้อยู่ เรือนั่งกันนี่ไงตัดได้ละตัดรถติดตีนรู้ใช่ไหม
มันกระตุกเดือดชาเด้อ
เฮ้ยได้อยู่
บอกแล้วนะคะ นั่น อย่ามาตัดค่อยนะ ค่อยไม่ให้ตัดนะ
หนูเห็นเล็บไหมเล็บดำเขาเดินนี่เบิ่งที่ไหนนี่เห็นบ่นี่อะไรดำๆเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เป็นบ้ามือหนึ่งโอ้มือหนึ่งเขาเป็นบ้าเขาเถอะวะ
หนู อะไรนี่ดำๆนี่เหม็นเหม็นเหม็น
อย่า
ป้าจ๋าไม่ตัดเล็บให้เลย
ป่าน้าประกาศแต่เธอเด้อ
ประกาศตัดเล็บให้ร้านยามันบาตีนนั้น
ฉันกับประกาศตัด
เธอกับประกาศตัดไม่แต่ฉันนี่แหละตัดเล็บให้ดู
แต่ว่ากล้าอยู่ดิมันยาวๆแต่ว่าขามันสั่นๆแห้งกับประกาศ
หนูตัดอยู่โลกตัดอยู่
ป้าตีนอหย่างลูก
ตีนพอ
ตีนผู้หญิงตีนผู้ชายมันขึ้นเป็นอะไร
ตีนเลยพออันนี้เลย
อันนี้เท้าผู้ชาย อันนี้เท้าผู้ชายเท้าผู้หญิงค่ะ
แม่จะตัดให้ลูกเห็นไหมหนูเห็นไหมดำๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่นี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เยอะออกก่อน นี่เห็นไหม ดำๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอุ้ยอะไรดำๆพ่อกับมาเบิ่งเนี่ยนี่ บ่เอาออกจังไหนอ่ะมันก็ยังดำๆได้นี่เอา
เดี๋ยว ใจเย็น
แม่ตัดให้อันเดียวนี่เล็บตรงนี้อันเดียวเนี่ยมันดำเห็นไหม
ตอนนาง ตอนเช้าๆนะตื่นมาก็ตัด
มันได้ตัดแล้วแต่นี้อันเดียวก็พอนี่เห็นไหมเนี่ยดำๆ
อุ้ยนั่นน่ะโขกมวย
นี่ลูกมันดำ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 
โอ้อันนี้อะไรวะอันนี้มันอะไรเนี่ย พี่น้อง
ของเล่นหลายหลาย แต่ว่าบ่ค่อยเล่น
จะนอนกี่โมงครับวันนี้
ที่สี่
ขอถามแน่อาย
อย่าบ่ายอีหยังมากคือดำเลยลูกก็ได้ มันไปทำอะไรมา มันเป็นเอียงด้วยน้องดำ เนี่ยเห็นไหมดำๆ ทั้งสองข้าง ให้เขียวให้